ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 43,500 บาทเท่านั้น รายได้ไม่ถึง 20,000 บาท คุณสามารถเป็นเจ้าของรถ YARIS ATIV 1.2 Smart พร้อมชุดแต่ง BK Sport คันนี้ไปเลยค่ะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 43,500 บาทเท่านั้นผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 6,318 บาทค่ะ มาดูรอบคันกันว่าคันนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของจะเป็นยังไงบ้างค่ะ คันนี้เป็น Eco Car นะคะ เครื่องยนต์1,200ค่ะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะ ตัดด้วยตัวรถสีขาวสปอร์ตแบบนี้ค่ะ ล้ออลลอย two-tone ปัดเงาขอบ 16 มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าเลย และที่สำคัญนะ ชุดแต่ง BK Sport รอบคันนะคะ เป็นสีขาวสีดำสีแดงตัดกับตัวรถสีขาวโคตรสวยลงตัวดูเต็มมากค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Smart ค่ะ ภายในของเขานะจะเป็นสีเทาอมดำ หน้าจอตรงนี้นะคะอยู่ที่ 10.1 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto ด้วย พวงมาลัยนะคะ multifunction ควบคุมการ control ตรงนี้ปุ่มกดง่ายค่ะ เบรกมือนะคะ ใช้งานง่ายไม่ได้ยากเลยนะ และที่สำคัญค่ะเบาะนะคะ ทรงสปอร์ตค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ผสมด้วยเบาะผ้าค่ะ ถึงแม้จะเป็นตัว Smart นะคะ แต่ว่าระบบ Safety Sense มีให้ค่ะ ด้านท้ายเป็นไง สวยสุดๆ ค่ะ สปอยเลอร์สีดำค่ะ ท่อคู่ก็มาครีบฉลาม โอ้โห เฟี้ยวแบบนี้นะคะ ท้ายสัมภาระของเขาใช้งานได้หลากหลายค่ะ แม้ว่าจะเดินทางไกลนะคะ ขนของได้เยอะ จะใช้ในชีวิตประจำวันก็สะดวกสบายค่ะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะ รายได้ไม่ถึง 20,000 บาท ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 43,500 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆอยู่ที่ 6,318 บาท สนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้รีบทักมาค่ะ